สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นาจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ยาหม่องธัญพัฒน์นะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คุณแม่บ้านที่มีลูกวัยกำลังซนมาก อายุตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะคะ ใครที่มีลูกวัยกำลังซนจะรู้เลยนะคะ ว่าเขาจะเป็นวัยที่ไม่ระมัดระวังอะไรเลยนะคะ อันไหนที่เราบอกว่าหยุดเขาจะทำ อันไหนที่เราบอกว่าอย่าเขาจะพุ่งไปทันทีนะคะผลิตภัณฑ์ยาหม่องธัญพัฒน์เรานะคะ จึงคิดค้นมาให้แตกต่างนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายของลูกน้อยเรานะคะ เป็นเนื้อครีมโลชั่น ซึมไว แห้งง่าย และเป็นสูตรเย็นสบายผิวไม่แสบร้อนผิวลูกน้อยค่ะ ที่สำคัญมีติดกระเป๋าไว้ยังไงก็รอดค่ะ เพื่อให้สะดวกรวดเร็วนะคะ ทันต่อความต้องการของคุณแม่ยุค 2023 นะคะ เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ขายทั้งในแพลตฟอร์มออนไลน์ ออฟไลน์ มีหน้าร้านหรือนัดรับนะคะ เราจัดส่งแบบ same day ให้ได้นะคะ หรือเรียก Grab จัดส่งภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเราก็ทำมาแล้วค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกน้อยเรานะคะ เล่นซนไม่ระวังนะคะ ยาหม่องธัญพัฒน์จะเป็นตัวช่วยยามฉุกเฉินได้ดีมากๆเลยค่ะ มีติดบ้านไว้รับรองอุ่นใจแน่นอนค่ะ และถ้าถามว่าทำไมถึงได้ผลิตยาหม่องธัญพัฒน์ขึ้นมานะคะ ก็ยกตัวอย่างเคสน้องคนนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้องหัวปูดนะคะ ตอนเช้าน้องวิ่งซนหัวปูดนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ทาทิ้งไว้ก่อนนอน พอตื่นเช้ามาก็ มันยุบไปเลยค่ะ เคสคนนี้นะคะ เด็กคนนี้นะคะ โดนตะขาบกัดนะคะ แล้วก็ไปวิ่งซนในพงป่าหญ้านะคะ ก็โดนแมลงต่างๆกัดมานะคะ เขาก็เอายาหม่องของเขาเนี่ยทาไว้นะคะ แล้วก็มันก็หายตุ่มหาย แล้วก็ไอ้รอยแดงที่ถูกตะขาบกัดนะคะ ก็แดงก็หายไปด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนน้องคนนี้นะคะ อายุยังไม่ถึง 2 ขวบนะคะ น้องโดนยุงกัดนะคะ คุณแม่ก็เอาแต้มๆไว้นะคะ ที่หลังของน้องนะคะ ไม่ถึง 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็ยุบแดงแล้วนะคะ รอยแดงก็จางหายไปแบบไม่ทิ้งรอยนะคะ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานะคะ ผลิตยาหม่องธัญพัฒน์มาเพื่อตอบโจทย์แม่ๆทุกท่านค่ะ และพี่นาจะมาบอกคีย์ลับสำหรับยาหม่องธัญพัฒน์ขวดนี้นะคะ นอกจากจะใช้กับลูกน้อยได้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ที่ปวดเมื่อยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เรียกได้ว่าขวดนี้ครบจบแบบ all in one เลยค่ะ และราคาของเรานะคะก็คุ้มมากกระชากใจแม่ๆไปอีกนะคะ ขวดละ100เดียวเองนะคะ ใช้ได้นานเป็นเดือนเลย ยังมีโปรลดเหลือขวดละ 88 บาทด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการอยากจะมีรายได้เสริมนะคะ ที่มากกว่ารายได้หลักนะคะ เปิดบิล 1 ลังกับพี่นา แอดไลน์ที่ 095-637-2616 ได้เลยค่ะ เป็นเบอร์ที่โทรต่อตรงหาพี่นานะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ที่แอดไลน์ได้เลยนะคะ มาร่วมทีมกันค่ะ